สวัสดีครับอยู่กับช่อง LAKID FARMSHOP นะครับวันนี้ผมก็พามาดูรถเกี่ยวข้าวแทมโก้เกษตรพัฒนานะครับกำลังลงเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆบ้านเราเลยนี่ก็เกี่ยวไปเกือบจะเสร็จแล้วครับข้าวก็จะเต็มอุ้มนะครับ ข้าวโผล่แล้ว อันนี้ก็กำลังแทงหลุมอยู่นะครับ นาค่อนข้างจะหลุมนะครับก็แทงไม่ได้ครับ นี่นะครับ ก็แถวนี้ก็เกี่ยวกันจะหมดแล้วครับ เหลือแต่ตรงนี้นะครับ เจ้าสุดท้ายแล้วครับ ข้าวเบานะครับ ข้าวหนักก็จะเริ่มเกี่ยวกันแล้วครับ มะลินะครับ แทงยับเลยครับ ก็ข้าวตัวนี้ก็กอใหญ่รวงใหญ่มากนะครับข้าวดำนะครับนาดำ ข้าวจะเต็มอุ้มครับโผล่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็เต็มครับ ข้าวก็ดีจริงครับ น่าจะได้อุ้มหนึ่งพอดีครับนู่นครับ ดำจอดอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวก็เดินขึ้นไปเทนะครับ แทมโก้เกษตรพัฒนานะครับ ตัวนี้ก็ตัวท็อปเลยครับ เอส เก้าพัน นะครับ เลททั้งคันเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวข้ามไปบิ้งบนแล้ว นี่นะครับ ถ้าแทมโก้นี่ ขานไกลซักนี่จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ถ้าเจ้าช้างนี่ขานไกลจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แทมโก้น้ำเงินนะครับคันนี้ เครื่องยนต์อีสุครับ นี่กันธนาครับ เสร็จแล้วครับข้าวก็เต็มอุ้มพอดี ข้าวเหลืองมากครับ เสียงโบก็สุดยอดครับกระหึ่มเลยครับ นี่น่าจะเป็นข้าว น่านห้าเก้านะครับ ต้นเตี้ยนะครับข้าวเหนียว มาแถวนี้ก็โหลมนะครับดูครับ ดันโหลมจนถึงดินเหลืองเลย ลึกครับน้ำมันไหลผ่านตลอดนะครับแถวนี้ มาครับ แล้วก็วนวนวนก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ก็สนใจก็ติดต่อบริษัทแทมโก้ได้ครับเกษตรพัฒนา ครับ ตัวนี้ก็มาเกี่ยวนาปีเชียงรายนะครับ แถวนี้ก็มีสองคันครับมีเจ้าช้างอีกคันหนึ่งครับเจ้าช้างไวไฟ ตอนนู้นเกี่ยวกันหมดครับ เดี๋ยวเหลืองนู่นเป็นมะลินะครับ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ มาแล้วครับ เลี้ยวตัวคล่องมากครับ ตัวเดินของเขาก็สิบสอง เอช ที นะครับ ตัวเดินแมคโครเลย นะครับไปนู่น นวดดีครับนวดสะอาดนะครับไม่มีเม็ดติดฟางเลยนะครับตู้ จากบริษัทเขาดีนะครับ นี่ครับ เหลืออีกรอยนึงครับ เสร็จแล้ว ข้าวได้อุ้ม เกือบเต็มอุ้มครับโอ้โห ราคาก็แพงครับ ปีนี้ข้าวแพงครับแปดเก้าบาทเลยทีเดียวเชียว นี่ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จครับขึ้นไปเทข้าวแล้วครับ วิ่งเร็วมากครับ ขึ้นครับโอ้ชันมากครับ ชันจัดแล้วครับจะขึ้นได้ไหมครับเดี๋ยวมาดูกัน เราต้องเปลี่ยนที่ขึ้นใหม่ ชันนะครับมันจะหงายครับเนี่ย น้ำมันลึกครับอ่าอันนี้ได้เหลี่ยมครับ ไปแล้วครับ เสร็จแล้วครับผมนาประมาณสองไร่กว่าๆนะครับได้ข้าวไปเกือบอุ้มเลยครับเนี่ย นี่ครับไปนู่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอ จบตรงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ